สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็ดีใจกับผู้ถูกรางวัลนะคะผู้ชม เจ๊ลอตเตอรี่ เพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังนะ เอาเจ๊ คือได้ยินเสียงครกดังปองแรงปองแรง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่อ่อมกระดูกหมูแม่หมู
โอ้
ใส่ฟักทอง
อ่อมกระดูกหมูใส่ฟักทอง
ค่ะ
โอ้ เจ๊ เป็นจังไดเจ๊
โอ้ย บ่อยากเว้าดอกแม่หมู
โอ้ยเนาะเจ๊
ดีใจ
ดีใจนำบ่าวเฒ่าเนาะ
บ่แม่นหยังเจ๊บ่ได้ถืกเด้อ ที่เจ๊ให้กำลังใจบ่าวเฒ่า
ค่ะ
จังว่าแม่หมูแซ่บบ่เจ๊ เสียงเจ๊แจ๋นกว่าหมู่ซั่น บ่แม่นความดีใจของคนเนาะ
ค่ะ
เจ๊น่ะถึงถืกบ่ถืกเจ๊ก็เป็นจังซี่ล่ะ
ดีใจนำบ่าวเฒ่า
ดีใจนำน้องนำ
อู้ย บ่าวเฒ่าเพิ่นไปไสเพิ่นก็เอาแต่ตัวนี้
แม่น
728 728 เพิ่นว่า
แม่น
ค่ะ จากนครพนมก็สั่งมาบอกเพิ่นคักเนาะว่า ให้เน้นตัวนี้เนาะ
เห็นบ่
ค่ะ
เลขวิ่งมาสองตัว ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ฝากบอกบ่าวเฒ่าในเด้อ
ค่ะ
582 บ่คือ 528 นี่ แม่นบ่
บ่แม่น
แม่น
สามตัวมาสุดท้ายบ่แม่นบ่เจ๊
จ้า บ่ มามื้อ คือจังมื้อนี้ว่าเด่นมาตัวใด มื้ออื่นจับคู่ให้จังซี่แม่ แม่หมูเพิ่นฝากมาเลยดิ
โอ้ แม่หมูก็ลืมเนาะ โอ้เนาะ
แม่นดิ แม่หมูลืม
อาจจะแม่น แม่หมูลืม
หมอเดียดนะ
ค่ะ มื้อนี้เพิ่นว่าจังใด เพิ่นให้มาเลยบ่ หรือว่าจังใด
ให้มาแล้ว
โอ้เนาะ
ให้เจ๊เฮ็ดกับข้าวแล้วก่อนแม่หมู
เอาให้เจ๊เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแล้วก่อน มีเอฟซีผู้ใดเนาะถืกนำเจ๊ลอตเตอรี่บ่ เนาะเจ๊เนาะ
จังว่า
<laughs> มีผู้ใดโชคได้มานำเจ๊ลอตเตอรี่บ่เนาะ เอฟซีเนาะ
เจ๊กะ แต่เจ๊กะยังบ่ถืกเนาะ เจ๊เอามา เจ๊กะตัดถิ่มคือเก่าแหละแม่หมู คนบ่มีดวง แต่ว่าเจ๊บ่ได้อิจฉาไผดิ เจ๊ดีใจนำผู้เพิ่นถืก
เจ๊เพิ่นก็มักแต่ศูนย์กับเก้า
ย่างหัวมันดอกแม่หมู
เนาะ ค่ะ เจ๊เพิ่นก็ว่าเพิ่นมักคู่อันสุดศูนย์เนาะเจ๊เนาะ
แม่น
มัก 0 05 กับ 95 มักคือกันกับแม่หมู
แม่หมู
ค่ะ
คนเฮามันเป็นดวงนำดวงวาสนาเด้อ
แม่น
ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ อยู่กินนำบ่าวเฒ่าเป็นหยังคือบ่ซื้อคือเพิ่น มันบ่แม่น
ค่ะ โชคไผโชคมันเนาะ
โชคไผโชคมัน ต้นทุนคนก็บ่คือกัน
<laughs> ขนาดเพิ่นเน้นมาให้ปานใดก็บ่เอาเนาะเจ๊เนาะ
เจ๊ก็ว่า ฝากบอกบ่าวเฒ่าแล้วก็มื้อเช้านี่ก็ย้ำอีก
อู้ย มื้อเช้านี่ย้ำคัก
โอ้ย
ค่ะ เน้นที่
แล้วแต่
2882 เลยเนาะ
บอกกับสาธุบุญแม่หมู คนเฮาบ่มีดวงบ่มีวาสนาก็บ่ถืก คือเจ๊นี่ล่ะสงสัยหน้าดำต่อไป
<laughs>
เจ๊แฮงเมื่อย
เจ๊เพิ่นว่าเพิ่น
แต่ว่าเจ๊บ่ได้อิจฉาไผ เจ๊ดีใจ
เจ๊เพิ่นว่าดีใจนำ
เจ๊ฮ้องว่าซั่น จนว่าไผถืก
<laughs> ค่ะ คุณผู้ชมให้เจ๊เพิ่นเฮ็ดกับข้าวจะข้าวก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
รอบ่าวเฒ่ามาแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชม จังถ้าฟังนำกัน
พอดี
ค่ะ ผู้ชมบ่าวเฒ่ามาแล้วค่ะ มาฟังนำกัน
พูดอ่ะ ปาด เจเฮจังใดก็เจ้าคือเฮคักเฮแน่
โอ้ย แม่หมูเว้าสู่ฟัง เอฟซีเพิ่นนั่นเขาว่าอันตลกเจอยู่
เออ เอาหันหน้ามาหน่อยเจ เออ นี่ท่านผู้ชม เห็นบ่ เพิ่นเด่นมาแล้วเพิ่นสั่งเจว่าให้บ่าวเฒ่า
แม่น
28 82 เอาหมด
แม่น
เออ
บ่าวเฒ่าจองแต่มื้อแรกเลยหลังหวยออก
เออ
1 วันบ่าวเฒ่าก็จอง
เพราะว่าเพิ่นบอกมาบ่าวเฒ่าเก่าเลยตรงเลขมัก
แม่น
เอาเจหันมาทางแม่หมูแน่
เออ เอา
โอ้ พูดน่ะค่ะผู้ชม
โอ้ หน้าก็บ่แลเนาะมื้อนี้เจเนาะ
โอ้ย หน้าก็แจ้งสว่าง
แจ้งสว่าง
อันดีใจนำบ่าวเฒ่าเทิงเต้นเทิงเน่า โอ้ย บัตรสุดท้ายบ่แม่นของเจ้าของบ่ถืก ตัดถิ่ม
พี่น้องผู้ใดถูกนำเจกะอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเจเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ลืมเจกับนครพนมพุ่นดอกครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องเกียร์ให้กับบ่ได้เอฟซีเห็นนะพี่น้องเนาะ น้ำใจเพราะว่าเพิ่นให้มานะครับ เฮาก็มีน้ำใจตอบแทนเพิ่น
แต่กะตอนที่แรกสิบ่ลงเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ บ่าวเฒ่า
ที่แรก
ย่อ
ไอ้ที่แรกจังซี่ เจเพิ่นว่าคุยกับบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่า มันบ่เข้ามาสองงวดเด้ เจกะ เพิ่นก็ว่า
เกรงใจ
เพิ่นว่าเกรงใจเอฟซี เพิ่นว่าเป็นห่วงเพิ่นว่างดซะเป็นหยังล่ะว่าซั่น
แม่น ว่าสิงดเด้เนาะ
เออ บ่าวเฒ่าก็ได้ถามเจเพิ่นว่าเพิ่นให้มาบ่ล่ะเจ เพิ่นให้มา เพิ่นว่า
ให้ตลอดค่ะบ่าวเฒ่า
เออ บ่าวเฒ่าก็เลยว่าเจ ถ้าเพิ่นให้มา เฮาก็ลงให้เพิ่น
ค่ะ
แล้วแต่เพิ่นมักบ่มัก
แม่น
เออ แต่ว่าบ่าวเฒ่าได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นย้ำตัวใดมาบ่
แม่น
เจแล้วเพิ่นย้ำมาอยู่เด้ เพิ่นบอกบ่าวเฒ่ามาอยู่ บอกให้บ่าวเฒ่าเอาตัวนี้
แม่น
เออ 82 วงให้คัก
วงคักเนาะ
เน้นตะหลังออก มื้อออกงวดที่แล้วนะเจเนาะ
ค่ะ
วันที่ 1 สิงหา
แม่น
นี่แหละเวลาค่ำๆ สิเพิ่นให้เลย
ให้เลยแล้วตื่นเช้ามาจะ
ตื่นเช้ามาจับคู่ให้
คือเก่า
โทรไปหาเพิ่นไป
สังเกตบ่ช่วงนี้เพิ่นให้สองตัวเด้
เพิ่นให้มาเลยสองตัว เพิ่นย้านเอฟซีได้รอเนาะ
แม่น
ก็ดีเด้ล่ะ
สองตัวนี่ เพราะว่าเวลาลอตเตอรี่ไอ้นี่ไปจะได้หาซื้อกันง่าย
เออ นี่
ถ้าออกตัวเดียวนี่มันก็มีเม็ดเดียว มีเทียสอง
มีแค่ แม่น เพิ่นให้สองตัว
เพิ่นเลยเปลี่ยนสูตรสองตัวก่อน
ดีเนาะ
สังเกตบ่ บ่าวเฒ่า สามงวดแล้วเด้
เพิ่นก็จับ
นี่งวดสามแม่นบ่แม่หมู
ค่ะ
งวดสาม
แม่นค่ะ
นะครับ
นี่งวด
เป็นยังไงโทรไปหาเพิ่นแล้วบ่ เป็นยังไงเทิงบุญ
เว้ย เขาเจ้าก็ฉลองกันละเนาะ
ฉลองพี่น้อง
คันวงปานนี้เขาเจ้าก็ต้องโดน
มาตัวเน้นเพิ่นเลยเนาะ
แม่น
ปาด เพิ่นก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเพิ่นจะย้ำเจ
จนเจแซวเนาะเว้ย ฟ้าวรับในโทรศัพท์
เออ
แต่เพิ่นก็คำนวณแล้วคือเก่า เพราะว่าเขาเจ้าบ่แม่นคนเล่นคนกิน ก็คือว่า
คนเฮ็ดงาน
คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำไฮ่นำภูจังซี่แหม
แต่เขาเจ้าฉลองกันอยู่ติ
ฉลอง แต่ว่าคนที่คำนวณนี่เพิ่นก็แบบว่าเพิ่นมีหมู่มีพวกเนาะ พวกสังคมนี่เพิ่นก็มีอยู่แล้ว
ครับ เพิ่นก็มีกลุ่ม มีคนที่เพิ่นไอ้คำนวณนำกัน
แม่น
พี่น้อง แต่ว่ากับบ่าวเฒ่ายอมรับว่าทั้งเพิ่นน่ะแม่น
แม่น
แต่งวดบ่เข้าก็มี เฮาบ่ได้ว่า
โอ้ย หลุดเบิดเห็นบ่
เออ เฮาก็บ่ได้ว่าของเพิ่นเข้าสู่งวดนะเจเนาะ
แม่น
เออ
หลุดสองงวดหัวจะมาเข้านี่
จันว่างวดนี้พี่น้องเจคุยกับบ่าวเฒ่าเลยดิเจว่าจังซี่ บ่าวเฒ่าอย่าลงเถาะ เออ
แม่น
เกรงใจเอฟซีเพิ่นพักจากงวดสองงวด เจเพิ่นว่าจังซี่
แม่น เว้าอีหลี
เจแล้วก็นั่นแล้วว่าบ่าวเฒ่าเลยว่า
มันบ่เข้าเนาะแม่หมูเนาะ
ค่ะ แม่นอยู่เจ
เจเล่าจังซี่ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเลยว่าเพิ่นให้มาบ่เจ เจว่าให้มา
ให้ตลอด
เอาให้มาผมก็ลงซะดอก
จ้ะ
เออ
จนเจว่า โอ้ย บ่าวเฒ่า เจบ่อยากลง เพราะว่าเดี๋ยวโตนเอฟซีเพิ่นบางครั้งมันบ่ถืกก็เห็นใจซึ่งกันและกัน แม่นบ่
ค่ะ
แต่บ่าวเฒ่าว่าลง เพิ่นให้มาบ่เจ ให้มา เจพอแล้วลงเลย ลงเลยว่าซั่น
แต่บางคนมันก็รอคือกัน
เพิ่นก็รอ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
นะครับ
ของก็มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะแม่หมูเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า
เจก็เกรงใจ
มีงวดเข้างวดหลุดนะคะท่านผู้ชม
เฮาเฒ่าแล้ว เฮาก็มีความจิตใต้สำนึกว่า เออ มันบ่เข้าก็บ่อยากให้เอฟซีดิ
ค่ะ
เออ เจสิเป็นจังซั่น ถ้าเข้าก็อยากเร่งคือกันล่ะ คันบ่เข้าก็อยาก โอ้ย
เอา
ว่าไผล่ะ
ให้เจเพิ่นไปซื้อเนื้อ มื้อนี้ว่าหลังจากกินปลาแดกมาสองงวด ก็แล้วงวดนี้ต้องกินลาบเนื้อพี่น้อง
แม่น บ่มีมีกระดูกหมูอยู่บ่
ตลาด
ตลาดเพิ่นไหว้
ตลาดไหว้พี่น้อง
ไหว้แล้ว เพราะว่าเจ
มื้อนี้บ่มี
ก็มีกระดูกหมูสำรองอยู่แล้ว อยู่เฮียนบ่ขาด
มื้ออื่นเฮา
จ้ะ
กินลาบเนื้อนะครับท่านผู้ชม มาดามกับข้อตกมื้อนี้ แม่หมูกับจนซอกเพราะแม่หมู เต้นแต่เจล่ะพี่น้อง
เจน เดี๋ยวเด้อ เอฟซีขาฟังแป๊บหนึ่ง เต้นแต่บ่แม่นเจ้าของถืก ดีใจนำบ่าวเฒ่า
ดีใจนำเพิ่นเนาะ ได้ยิน ได้เห็นเพิ่นว่าถืกก็ดีใจนำกันเนาะ
บ่าวเฒ่ากับข้าตะอึ่ง เพราะว่าบ่าวเฒ่าดีใจแต่ถูกไอ้เลขท้ายสามตัว
แม่น เฮาก็
728 เลยนะเจ๊ ปังแล้วเนาะ ก็ที่ว่า โอ้
ดีใจ
ได้โชคแล้วตัวนี้
ค่ะ
เป็นจังบุญนะเจ๊
เป็นจังบุญเนาะ
งวดที่แล้วผมถูกใบเดียวรางวัลเลขหน้าสามตัว
บ่าวเฒ่าว่า
ก็เลยบอกว่าจังซี่
เออ
เงินที่ถูกนี่บ่าวเฒ่าจะทำบุญหมดพี่น้อง
แม่น เดี๋ยวเจ๊คนก่อนมันสิไหม้
แต่แม่หมูเห็น 905 ข้างหน้าแม่หมูก็ซอกคือกัน
แม่น นี่บ่าวเฒ่ามันออกข้างหน้าดิ
แม่หมูก็ซอก โอ้
เมนูเจ๊
อ่อมใส่ฟักทอง
อ่อมกระดูกหมูอ่อนปะ
บักอือ
อ่อม
อ่อมซี่โครง
ซี่โครงหมูล้วน
พี่น้องนะครับ
หอมๆ
บ่าวเฒ่าคิดว่าจังซี่ งวดที่แล้วเนี่ย บ่าวเฒ่าเรียกว่าเงินที่ถูกเนี่ย บ่าวเฒ่าก็คุยกับเจแล้ว เจผมจะไปทำบุญหมด
แม่น บ่าวเฒ่าแล้วบอกตั้งแต่ที่รุ่นเลข
4,000 แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ได้
รุ่นลอตเตอรี่ไว้
ก็ได้จกใส่อีกนี่พี่น้อง เพราะว่า
แม่น
บ่าวเฒ่าไปหลายวัดหลายหม่องนะครับ
แม่นค่ะ
ก็ถวายสู่หม่อง
แม่น
นะครับ ก็บอกที่ใดมาคือทำบุญหมด ก็คิดว่าบุญจะต่อบุญแล้วพี่น้อง
แม่น ก็ต่อมาเนี่ยเนาะ ต่อมาเดี๋ยวนี้
เป็นจังบุญเนาะเจเนาะ
ค่ะ
เออ แต่การทำบุญเฮาก็บ่ได้คาดหวังดอกพี่น้อง แต่ว่ามันหังเป็นจังบุญ เป็นจังบุญ
แต่ว่าเจ๊ก็สิว่า มันก็เป็นบุญผลาไผมันเด้บ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าอาจจะมีบุญผลาเจ๊นี่
ครับ
แม่นเห็นปานใดก็บ่เอา
เจ๊ก็บ่ได้ บ่ได้
สิเว้าหยังเจ๊ แม่หมูแฮ่งไปนำเพิ่นตลอด
แม่หมูก็บ่เอา
แม่น
แม่หมูก็บ่เอา
ครับ ถามเบิ่งลอตเตอรี่นี่ 28 แม่หมูก็เห็นบ่าวเฒ่าซื้อตลอด
เห็น เห็นตลอด
แต่ว่าแม่หมูเพิ่นก็จะเอาเลขเพิ่น
แม่น
519 591915
จังว่า
เจ้าแต่ตัวนี้
เลขบุญผลา
เลขไผเลขมัน
บุญหนุนนำบุญเก่าบุญนั่นเด้เขาเจ้าว่า
จ้ะ
อีแม่น เจ๊นี่บ่มีบุญเก่าดอกมีแต่บุญหน้า
ย่านแม่นอยู่เจ๊
คุยโดนแล้ว ฮะ เพิ่นให้ตัวใดมา
อุ้ยลืมโอ้ย
จนลืม
เฝ้าแต่เลี้ยงทุกๆ
เออ
สิเว้าสู่ฟังบ่าวเฒ่า
เอา
เพิ่นบอกเจ๊ว่าจั่งซี้
เออ
9 กับ 0
โอ้
9 กับ 0
9 กับ 0 ก็เลยว่าจับให้มันแล้วซะเมียเว้ามื้ออื่นสนอกเว้าหยอก
เอฟซีอย่าว่าเพิ่นแต่มีแต่ 9 กับ 0 นี่งวดที่แล้วเพิ่นให้ 8 มา 8 บ่
แม่น
เออ มา 8 ของเพิ่น
แม่น
เน้นคัก 8 เพิ่นว่า
แต่ว่าบ่าวเฒ่า ถ้ารอลุ้นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เช้า
มื้ออื่น
เจ้
ฮะ
บ่าวเฒ่าฝากถามเพิ่นได้เด้อ
ว่า
เจ้าจะสั่งบ่าวเฒ่าจองลอตเตอรี่ตัวใดวางสิบอกมาเลย
ได้เลย
เออ
ได้เลย
ย่านเจ้กักไว้อยู่ ย่านบอก
เฮ้ย บ่ละ
ย่านบอกบ่าวเฒ่า
เจ้หังอยากให้เอฟซีหรือว่าทุกได้ถูก เดี๋ยวเจ้สิไปอันนั้นอีกรอบนึง
คันเพิ่นบอกมา
เพราะว่าเพิ่นให้สองตัวนี้มาก่อน
ให้ ค่ะ แปะให้หยังก็
9 กับ 0
9 กับ 0 เด้อพี่น้อง
แต่ว่ารอ เดี๋ยวมื้อแลงสิว่าเพิ่นสิฝากหยังให้บ่าวเฒ่าบ่
เออ
เจ้จะถามเพิ่นให้อีก ลืมถาม
รอถ้าถามเพิ่นมื้ออื่นเช้าก็ได้เจ้
แม่น
ให้เพิ่นคำนวณดีๆ พี่น้อง
แม่นๆ
ย่านได้แย่งลอตเตอรี่กันอยู่เด้อบาดนี้ เออ เห็นแล้วบาดนี้
บ่เป็นหยัง
โอ้ บ่เป็นหยังดอก ให้บ่าวเฒ่าก็แล้วดอก
บ่าวเฒ่าแล้วก็แล้วเฮา
เอานะครับ ว่าจะได้กินลาบกับมื้ออื่นพี่น้อง
บ่เป็นหยัง
ตลาดวายไม่มีวันนี้ ให้เจ้เพิ่นไปซื้อเนื้อมาลาบ
มื้อนี้บ่มีของถม
มื้อนี้บ่มีของถม
ค่ะ
อ่อมหมูก็สุดยอดแล้วบ่าวเฒ่า
หอมเนาะ
แต่ว่าพี่น้อง รถเลือดโตในแม่หมูได้งวดนี่
แม่หมู
เป็นจังได๋คือจะเป็นน้ำตาไหลบ่
เบิ่งในคลิปอันเรียวเจ้เนี่ยเป็นหยังไห้
ไห้
โอ้ย บ่เป็น
ไห้ใส่กล้อง เหลียใจว่าได้อิจฉาไปนี่ละว่าเหลียใจเจ้ว่าซั่น
บ่ แล้วก็ไปนำบ่าวเฒ่า แล้วก็เห็นบ่าวเฒ่า แต่ว่าแล้วก็บ่เอาจักใบเด้ 28
บ่ แล้วเหลียใจแล้วว่า
โอ้ย บ่เป็นที
นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้พี่น้อง เจแล้วอ่อมกระดูกหมูใส่ฟักทอง
นี่ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อน จังมาคุยกับเจต่อครับ เพิ่นเน้นให้คักเห็นไหมครับ วงตัวเดียวเม็ดเดียวคือ 82 นะครับ เพิ่นก็ย้ำมากับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้มาต่องวดแล้ว นี่คือนะครับ เพิ่นบ่กักบ่หยังพี่น้อง เข้าคือเข้า หลุดเพิ่นก็ว่าหลุดนะครับ เสมอต้นเสมอปลาย ออกปุ๊บให้ปั๊บ บ่ต้องรอนะครับ จับคู่เพิ่นว่าแค่ขอเวลาคืนเดียวนะครับ จับคู่พรุ่งนี้เช้าเหมือนเดิม เพิ่นให้ 9 กับ 0 มานะครับ ให้ 9 กับ 0 มาก่อน เพราะว่าเพิ่นก็ฉลองกันพี่น้องนะครับ จังรอนะครับ เพิ่นจะบอกเจ้ให้บ่าวเฒ่าหาลอตเตอรี่ตัวใด งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 งวดหน้านี่สัญจรร้อยเอ็ด หรือจังใด เพราะว่าเห็นเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาบอกนะพี่น้องเนาะ สัญจรบ่หรือจังใดนะครับ คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นให้ 9 กับ 0 มา จับคู่พรุ่งนี้ จะได้ไปหาสั่งจองสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะครับ เอาไปหาเจ้บัดเนี่ย
เอา
มากินข้าวแลงนำกัน มื้ออื่นจะกินลาบพี่น้องนะครับ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็อย่าลืมเจ
โอ้ย
เจกิ๊บเก๋เขาเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้เอฟซีเพิ่นก็บ่ถืกเนาะ โดนๆ จัง
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจเพิ่นอยู่แล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าอาจจะบ่ได้ให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เพราะว่าก็อยู่กินนำกันนี่แหละ
อยู่กินนำกัน
กับเจเพิ่น
บ่ยากดอก
นะครับผม
น้องนุ่งมีก็ดีใจนำน้องนุ่ง
เออ เพิ่นก็ดีใจนำบ่าวเฒ่านะครับ อยู่กันคือพี่คือน้อง
แม่หมูหังขำเจอยู่ บ้านเพิ่นถืกว่าซั่น
เห็นเจ
โอ้ยก็ซักว่าซั่น
บ่าวเฒ่าค่าตะอึ่งอยู่กับ 728 อยู่เจ ถูก 728 กันเลย
โอ้ มันก็ซอกได้เนาะบ่าวเฒ่า
ก็เลย เอ้า
หายาก
เอาสองตัวออก 28 ขึ้นไง ก็เลยดีใจป๊าด
ครั้งแรกเนาะที่ถืก
บุญผลาเจ้ ถ้าผมเอา
แม่น
ถ้าผมเอาหมดนี่จะได้หลายกว่า 19 ใบอยู่
แม่น
ผมหังว่าพี่น้องเฮาก็เอาซ้ำนี้เนาะ
แม่น
พอประมาณพอได้ลุ้นเนาะครับ แม่น ท่านผู้ชม
แม่น
เอานะครับ พรุ่งนี้เช้าแม่หมูตกใจ บ่าวเฒ่า เอาแม่หมูตกใจ พรุ่งนี้เช้านะเจ๊เนาะจังมาฟังเพิ่นจับคู่ให้ตัวใด
ค่ะ แม่น มื้ออื่น
ก็ขอบคุณจากทางนครพนมเพิ่น
สิฝากบอกเพิ่นดอก เดี๋ยวเพิ่น ถ้าเพิ่นฝากกลับมาว่ามีอีหยังอีหยัง
นะครับ ก็จะฝากน้ำใจเพิ่นนำนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เอานะครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดี
ขอบคุณค่ะเจ๊
สวัสดีค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอามาเลย